ชวัฒน์ซื้อห้องที่คอนโดแห่งนี้ไว้เป็นเวลา 5 ปีแล้ว ซึ่งเขามักจะมาอยู่ที่ห้องนี้เป็นประจำในวันหยุดสุดสัปดาห์ โดยทุกครั้งเขาจะแวะไปที่ห้างสรรพสินค้าก่อน พร้อมกับซื้อดีวีดีภาพยนตร์กลับมาดูด้วย
ปกติถ้าว่าอาทิตย์เนี่ยผมจะไปเดอะมอลล์ท่าพระนี่ทุกอาทิตย์เลย ประมาณ 10 โมงกว่าไปกินข้าวไปซื้อของเสร็จก็ประมาณมานี่ก็ประมาณเกือบเที่ยงแล้วก็นั่งกินกาแฟอยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็ดูโทรดูซีดีที่ซื้อมาดูอยู่ แล้วประมาณสัก แป๊บหนึ่งอ่ะผมก็เดินเข้าห้องน้ำไป เข้าไปก็คือเข้าไปทำธุระแล้วก็ล็อกประตูธรรมดาก็นั่งเสร็จพักออกมาเสร็จพอลุกขึ้นมาปุ๊บหมุนประตูสักพักหนึ่งเฮ้ย มันแก๊กแก๊กอยู่สักพักหนึ่งเฮ้ย เฮ้ย มีครับคือชักไม่ดีละเลยทุบประตูบนประตูล่างให้ประตูมันแบบคล้ายๆว่านึกว่ามันตกร่องมันแก๊กเลยออกมาอย่างเงี้ย
ชัชวัฒน์พบว่าประตูห้องน้ำไม่สามารถเปิดได้ เขาพยายามบิดลูกบิดอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล
ทุบยังไงก็ไม่ออกหมุนยังไงก็ไม่ออก แล้วเราอยู่คนเดียวอ่ะ ก็ทีนี้ตอนนั้นก็ชักเครียดละเฮ้ยทำไมออกไม่ได้แล้วทำยังไง เอ้ย ทำไมออกไม่ได้วะ จะทำยังไงดีอ่ะผมก็ชักเครียดละเอ้ยจะทำยังไง เหงื่อชักเริ่มออกละหายใจชักติดขัดละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ละ ใครจะรู้อยู่ที่นี่วันนี้ อึดอัดมากอะอยู่ตรงนั้นนะน้อยๆก็คือไม่มีอะไรกินละเสียน้ำประปาโทรศัพท์อยู่ข้างนอกด้วยเย็น โอ้ย เข้าใจก็คิดว่าถ้าเผื่อเราลงมาเลยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไม่พ้นน่ะติดขาขึ้นมาแล้วทำยังไงโทรศัพท์ก็อยู่ข้างนอกเพื่อนก็โทรเข้ามานะ ก็รับไม่ได้ เฮ้ย ทำไงวะ ไปกลับไปแล้วก็นั่งมองอีกจะทำยังไง กรอบมีเนียมตรงนี้เห็นกระจกอยู่ ไหนน่ะก็ลองเอาฝาชักโครกอ่ะฝาชักโครกนั่นน่ะฟาดกระจกแตกหมดเลย แล้วก็ลองปีนออกมาอีกทีหนึ่ง คนเราก็สุดท้ายอ่ะแรงสุดท้ายเลย ก็ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันนะดันอยู่ประมาณ20 นาทีอ่ะจนกรอบเนี่ยกระเด็นออกไปเลย
เพราะช่องของหน้าต่างนั้นมีขนาดเล็ก เขาจึงใช้ฝาชักโครกทุบไปที่กระจกตรงช่องระบายอากาศให้แตกออก และพยายามเหยียบที่ลูกบิดประตู แล้วก็ปีนออกมา
แล้วพอสักพักหนึ่งพอ ฆ่าได้ปุ๊บเนี่ยผมตะโกนเลยกูรอดแล้ว จริงผมตะโกนว่ากูรอดแล้ว จากที่อยู่ในห้องน้ำต้องตายในห้องน้ำนี่จริงๆเหรอ รอดแล้วกู เอ้ย พอจะออกมาได้นี่โอ้โหเหงื่อโซมเลยแล้วตัวนี่แขนนี่ช้ำไปหมดเลยเนี่ย สติแตกเลยแล้วไม่มีทางออกเลยจะทำยังไง ผมอยากให้เปลี่ยนมากกว่านะเอาลูกเดือยออกให้หมดเลยแล้วก็ใส่เป็นกลอนธรรมดาพอละ เพราะอยู่ในห้องเราเองไม่ต้องสวยหรอก ไม่มีใครมาดูหรอกเว้ยประตูเธอไม่สวยเลยนะไม่มีลูกไม่มีกลอนไม่มีกลอนใส่เกะกะอะไรเงี้ย เราเอาเราปลอดภัยไว้ก่อน